การนำข้อความจากอินเทอร์เน็ตมาใช้งานนะคะเราจะต้องมีการเลือกข้อความก่อน ว่าข้อความไหนสมควรที่จะเอามาใช้งานมีความเหมาะสมหรือไม่นะคะ ทีนี้มาดู ข้อความที่นำมาใช้ข้อความไหนบ้างนะคะ ข้อความนั้นต้องไม่หยาบคาย นะไม่ใช่เป็นข้อความที่เป็นคำด่าหยาบคายเอามาใช้ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยนะ เป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะล้อเลียนผู้อื่นเนี่ยไม่สมควรนำมาใช้นะคะ ข้อมูลที่เป็นความจริงเท่านั้นอะไรที่ไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่ต้องเอามาใช้นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เขามีการหลอกลวงนะ ถ้าเกิด เล่นเกมให้ครบแล้วจะได้เงินเท่านี้อย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นการส่งต่อถ้าส่งต่อข้อความนี้ไป10คนคุณจะได้เป็นเงินมา500บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะข้อมูลที่ ไม่เป็นความจริงเนี่ยเราจะไม่นำมาใช้เราจะเอาเฉพาะข้อมูลที่เป็นความจริงเท่านั้นนะคะ ข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์ด้วยนะคะข้อความที่เราจะมาใช้นะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ ข้อมูลหรือข้อความนั้นๆจะไม่พาดพิงหรือกล่าวหาผู้อื่นนะคะถ้าเป็นการล้อเลียนผู้อื่นนะเป็นการด่าผู้อื่นเป็นการว่าผู้อื่นนะเราจะไม่เอาข้อความนั้นมาใช้หรือแม้กระทั่งการที่ไปดูหมิ่นคนอื่นนะคะ ดูหมิ่นศาสนาดูหมิ่นพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยเราจะไม่เอาข้อความเหล่านี้มาใช้นะคะทีนี้มีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะเอามาใช้เมื่อกี้นี้ถ้าเป็นรูปภาพเราจะไปเลือกภาพแล้วก็คลิกขวาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นข้อความที่เป็นข้อมูลเราจะทำยังไง วิธีการค้นหาก่อนค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะคะ1เข้าเว็บไซต์ของ Google เหมือนกัน2พิมพ์ชื่อเรื่องที่เราต้องการค้นหาสิ่งที่เราอยากจะรู้นะคะ3เลือกเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหา เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะเราก็จะเลือกข้อความ ที่เราต้องการพอเราเปิดเว็บไซต์ได้แล้วก็จะมีข้อความ แล้วข้อความเหล่านั้นเราก็ต้องเลือกมาว่าเราจะเอาอะไรมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ หลังจากนั้นเราจะคลิกขวาที่ข้อความ1ครั้ง คลิกขวาที่ข้อความหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเลือกคำสั่งคัดลอก หรือภาษาอังกฤษก็คือ copy C O P Y copy แปลว่าคัดลอก พอเราคัดลอกเสร็จปุ๊บ ข้อความนั้นก็จะอยู่ในตัวโปรแกรม แต่เราต้องไปหาพื้นที่ก่อน นะหาพื้นที่ที่เราต้องการเอาข้อความนั้นไปวาง โดยการเปิดโปรแกรมที่จะใช้งาน โปรแกรมที่เราจะใช้งานก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะคะ แล้วเราก็คลิกขวาอีกหนึ่งครั้ง คลิกขวาแล้วทำยังไงต่อ คราวนี้เราก็จะวางข้อความนั้นลงไป เลือกคำสั่งวางหรือ PASTE นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย อ่ะคุณครูจะพาไปทำว่าทำอย่างไร อ้าวขั้นตอนแรกเข้า Google ใช่ไหม นะคะ เข้า Google ใช่ไหม เมื่อกี้นี้เรา ทำเกี่ยวกับ ดอกรูปภาพเอาไว้ดอกซากุระเราลบทิ้ง เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เช่น เรารู้หรือยังว่าคำขวัญจังหวัดราชบุรี คืออะไร มีอะไรบ้าง เรา search เลยคำขวัญจังหวัดราชบุรี ไหนใครรู้บ้างว่าคำขวัญจังหวัดราชบุรี มีว่าอย่างไร ใครรู้เปิดไมค์บอกคุณครูเลย คนสวยอะไรนะ คนสวยอะไรนะ มีใครรู้ไหม
คนสวยพระรามครับ
โอ้กฤษณะ
บ้านโป่ง
ท่องได้ไหม
ได้ครับ
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งโป่งบ้านกอ
งามคนงามบ้านโป่ง เมืองกลอน
นี่เลยอุ้ยเก่งมากเลยอะมีคนท่องได้
พระขนอนถังใหญ่ ตื่นใจ
อ่ะ
ถ้ำ งาม
น้ำตลาด
ตลาด
น้ำ
น้ำ
ดำ
ดำเนิน
เนิน
เนิ
เลิน
น
การที่ตาย
ทางขา
ค้างคาว
ร้อยล้าน
ย่านยี่ ตก
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> มีคนไม่รู้ด้วยอ่ะโอเคเก่งมากเก่งมากอ่ะทีนี้มาดู
ค่ะ
เราก็สามารถไปสืบค้นได้เพราะบางคนท่องได้ไม่จบใช่ป่ะ แต่บางคนบอกว่าหนูท่องได้จบเลยเก่งมาก ทีนี้คุณครูบอกว่าอ้าวนักเรียน เขียนคำขวัญจังหวัดราชบุรีให้คุณครูหน่อยสิอ้าวหนูเขียนไม่ได้หนูจะทำยังไง หนูก็ไปสืบค้นมาเสร็จแล้วเราก็มาดูเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปใช้งาน สมมติคุณครูมาละนี่เลยคำขวัญจังหวัดราชบุรียินดีต้อนรับสู่จังหวัดราชบุรีคุณครูคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ปุ๊บ มาแล้วนี่ มีเว็บไซต์นี้ของราชบุรีเขียนเอาไว้คำขวัญประจำจังหวัดราชบุรี แล้วก็มีคำว่าคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปราดี ทีนี้ในเว็บไซต์นี้จะมีข้อมูลมากกว่าคำขวัญ มีตราจังหวัด มีธง มีดอกไม้ โอ้ยมีอะไรเยอะแยะเลย แต่สิ่งที่เราจะใช้เราจะใช้แค่คำขวัญถูกไหม ฉะนั้นเราใช้ข้อมูลอะไร เราก็จะเอามาแค่ข้อมูลนั้น เราไม่ได้เอามาหมดเลย คุณครูจะใช้แค่คำขวัญใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าวิธีการก็คือ ลากครอบ เอาเมาส์ไปชี้แล้วลากครอบข้อความที่เราต้องการมา เวลาที่คุณครูลากครอบตัวหนังสือจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ แล้วคุณครูก็คลิกขวาที่ตัวหนังสือหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำสั่ง copy copy แปลว่าคัดลอก พอคุณครูเลือกเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เลือกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเปิดโปรแกรมที่เราจะนำข้อความไปใช้ นั่นก็คือโปรแกรม Microsoft Word คุณครูก็ไปเปิดโปรแกรม Microsoft Word เลยปึ้งหลังจากนั้นคุณครูก็จะวางตัวหนังสือที่เป็นคำขวัญจังหวัดราชบุรีเมื่อกี้ วิธีการวางคือคลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือกคำสั่งวาง ทีนี้มันจะมีคำสั่งวางนะคะ เป็นรูปแฟ้มอยู่ เป็นรูปกระดาษวางบนแฟ้มนะคะ จะมีอยู่3ตัวนะ จัดรูปแบบแบบเดิม หรือจัดรูปแบบใหม่หรือเอาแต่ข้อความนะคะอ่ะทีนี้คุณครูให้เลือกแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูเลือกแบบที่3มา คุณครูจะได้ตัวหนังสือที่เป็นคำขวัญมาแล้ว เห็นไหมคะคำขวัญประจำจังหวัดราชบุรีเนี่ยคุณครูได้ตัวหนังสือมาแล้ว เห็นเปล่าคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งเนี่ยคุณครูได้มาแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือการนำตัวหนังสือจากในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์มาใช้งานที่โปรแกรม Microsoft Word ของเรา เมื่อเราเอามาใช้งานแล้วเราทำยังไงกับตัวหนังสือ เราก็ไปทำตัวหนังสือให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นที่เราสามารถอ่านออกนะคะหรือวิธีการทำให้ใหญ่จำได้ใช่ไหมลากครอบตัวหนังสือไปปรับขนาดนะหรือเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือให้มีความสวยงามในแบบที่เราชอบนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนยังไงก็ได้แล้วแต่เราไปใส่สี นะ ก็ได้เห็นไหมคะเราก็จะได้มาแล้วนี่แหละเราใช้ตัวหนังสือหรือใช้ข้อความแค่ไหน เราก็เอามาแค่นั้นเห็นไหมคะเราต้องการคำขวัญประจำจังหวัดราชบุรีคุณครูต้องการข้อความนี้อยู่ตรงกลางคุณครูก็ไปจัดให้อยู่กึ่งกลางคุณครูอยากให้หัวข้อเป็นสีสวยๆ คุณครูก็ไปคลิกหัวข้อให้มีสีสวย นะคะคุณครูต้องการบรรทัดคนสวยโพธารามคนงานบ้านโป่งขึ้นบรรทัดใหม่เมืองโอ่งมังกรพระขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงามขึ้นใหม่ ตลาดน้ำดำเนินเพลินค้างคาวร้อยร้านย่านยี่สกปราดีคุณครูก็ไปปรับคุณครูอยากได้สีใหม่คุณครูก็ไปจัดการนะคะ เนี่ยแล้วแต่เราเลยเห็นไหมนี่คือการนะคะนำ ข้อความหรือตัวหนังสือมาใช้งานกับโปรแกรมของเรา เห็นไหมอ่ะ คุณครูขอหนึ่งรอบซิคำขวัญประจำจังหวัดราชบุรีอ่ะคราวนี้ขอหนึ่งรอบ
หนู
มีโพยให้ดูแล้วมองเห็นไหม
คนสวยโพธาราม
อ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาตั้งแต่คำขวัญประจำจังหวัดราชบุรีเลยตั้งแต่หัวข้อเลย1 2 3
คนสวย
ประจำจังหวัดราช
วัด
บุ
ราช
รีอ้าวเริ่มคนสวย
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
คนงามบ้าน
เมืองโอ่งมังกรวัดขนมหนังใหญ
มังกรวัดขนอนหนัง่
ตื่นใจ
ตื่นใจข้าม
ข้ามงาม
ตลาดน้ำดำ
เพลินขาวร้อยล้าน
เปิดค้างคาวร้อยล้าน
ร้อยล้าน
ย่านยี่โศกปลา
อันนี้
โอเค อ่ะเรียบร้อย พอเราได้ข้อมูลมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการบันทึกงานได้เลยไปที่ไหนแผ่นดิสข้างบน แล้วก็จะเอางานไปไว้ที่ไหน ก็เลือกแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็กดบันทึกเรียบร้อย ทีนี้มาดูใบงานของวันนี้ที่ไป
ไม่
ดูใบงาน
ไปงาน
78ใช่ไหมคะ ใช่ 78 ไหม
แปดไม่เอา ทำสิ
จง เติมตัวเลขเรียงลำดับขั้นตอนการนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้งาน อ้าว ขั้นตอนที่1เมื่อกี้คุณครูทำอะไร จำได้ไหมขั้นตอนที่หนึ่งคุณครูทำอะไร บอกว่าคลิกขวาที่ข้อความที่ลากครอบ ใช้เมาส์ลากครอบข้อความที่ต้องการ คลิกขวาพื้นที่พิมพ์ เลือกวาง เลือกคำสั่งคัดลอก Copy ข้อไหนคือหมายเลขหนึ่ง
อ่านกูฟัง เมาส์ลากครอบข้อความ
หมายเลขหนึ่งคือ
ใช้เมาส์ลากครอบข้อความครับ
อ๋อเออมันมีแผ่นอยู่เด้เขาจะมึงบ่
อุ้ยสุดยอดสุดยอดกฤษณะถูกต้อง
มันมีแผ่นอยู่
หมายเลขหนึ่งคือใช้เมาส์ลากครอบข้อ
เอาผมไม่มีเนี่ย พอ
ความ
บ้านผมไม่มีแล้ว มันมีแผ่นอยู่ใส่เปิดก่อน
คุณครูเขียนตัวหนังสือเป๋นิดนึงข้อหนึ่งใช้เมาส์ลากครอบข้อความถูกต้อง
เอาแผ่นดีๆมาให้พี่ได้พี่จะเสียบใส่พ่อมึงเด้อ
ข้อที่สองคืออะไรลากครอบเสร็จทำยังไง
เนี่ยอ่านคลิกขวา
คลิกขวาที่
คลิกขวา
ข้อความที่ลากครอบวงไว้
เก่งมากกฤษณะมีกฤษณะเรียงคำตอบให้คุณครูได้แล้วนะหนึ่งลากครอบข้อความสองคลิกขวาที่ข้อความที่ลากครอบไว้ สามใช้คำสั่งคัดลอกหรือใช้คำสั่งวาง
อ่านดิ
คลิกขวาที่พื
ขวา ที่พื้น
้น
ที่มี
ที่ มี
เลือกวาง
เลือกวาง
ยังไม่วางให้เลือกคัดลอกก่อนเราต้องเลือกทำการคัดลอกก่อนนะหมายเลขสามหมายเลข
คลิกขวาที่พื้น
เลือกคำ
สี่ก็คือวางข้อความนี่คือหมายเลขสี่
นี้ มาก๊อปปี้ก่อน
นะคะโอเค
นี่ก่อนนี่
เรียบร้อยแล้ว
ระบายสีด้วยครับ
นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเก่งมากเลย
ระบายสีเนาะ
ระบายได้เลยระบายได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาในวิชาคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ขอบคุณครับคุณครู
มาสวัสดีค่ะ
อาริกาโต
นะก็จะได้